เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
เราจะไป
จงย่อย
จงย่อยย่อยมัน
เอ เอ
ย่อย
เอ
ย่อย จง
ข้าต้อง
อะไร
ย่อย
ย่อยจริงๆนะ
อ้อย
เฮ้ยไปดิ ไปสิฟ้า เฮ้ยไปไป เฮ้ยเฮ้ยอีกคนใครอ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ย่อย
อ๋อไปย่อย
ผม
ไปย่อยนี่คืออะไรนะ
เฮ้ย
ไปขี้
เดี๋ยวกันนะ อ้าวได้ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะมันมีอีกชิ้นหนึ่งที่ขนม ปะเอ
ชานมปัน
ชานมปั่นไม่ใช่เหรอ
ช่างมันอันนั้นช่างเขาเขาจะไปทำอะไรก็ช่างเขา
โถ่เว้ย เดี๋ยวนะแล้วผมต้องย่อยคนเดียวเหรอ
ใช่แล้วจงย่อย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 สตางค์ย่อยไปยัง
อย่าให้ผมหนีจากภูเขาหนีขึ้นหุบเขาบนนั้นนะ
สตางค์ย่อยไปยัง เสื้อเสื้อคราวนั้นน่ะ
เสื้อ
เสื้อ
engineer ย่อยยัง
เสื้อย่อยยังอ่ะย่อยอ่ะ ต้องย่อยนะ ไม่ย่อยไม่ใช่พวกเรานะ
นี่คือหนึ่งในของที่ต้องย่อยนะครับ
ย่อยนะ ย่อยนะ ย่อยดี ย่อยนะ เก็บหมาก็ด้วยนะเก็บหมาเก็บหมา
ทำไมต้องเก็บหมา
เอาเฮอนาเอาเฮอนาเอาเฮอนาเก็บหมา เก็บหมากันด้วยเก็บดิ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  โอเค
เก็บดิเฟิร์ส
โอเคหมาตายแล้วไปลุย
ของซันยังไม่ได้เก็บเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยผมเก็บแล้วนี่ไงนี่ไงไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วนี่ไงไม่มีไม่มีไม่มี
ทำไมมันวิ่งอยู่
เออ
ไม่มีไม่มี ไม่มีนี่ไง
เจ้าเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งสุดท้ายซะ
มึงเห็นผีแล้ว
เห็นวิญญาณหมาเนี่ยมันวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
บอกให้ประชาชนอีกฝั่งหนึ่งรู้กัน
อันรอยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มันคือเอ่อ เอ่อ เอ่อ
เออเออ ย่อยแม่ง ย่อยแม่งเลย
คือสิ่งนี้ครับ
อะไรวะ
ย่อยแม่ง ย่อยแม่ง
เอาดีๆนะครับอันนี้ครับเอาเวนะ
ย่อยแม่ง
เออ
ย่อยมันซะ
เออ
ย่อยเดี๋ยวนี้
เออ
ย่อยต่อ
เออ
ย่อยเลย
อีก
ย่อยดิ ย่อยมันดิ
เดี๋ยวว่าไงนะ
อ้าว อ้าวเฮ้ยมึงวิ่งไปไหน มานี่
นี่ไม่ได้เป็นการย่อยกรรม
เออ
บอกให้ไม่ย่อย
พวกแกหาข้าวไม่
ย่อย
ข้าวไม่เจอหรอก
ย่อยย่อยซะ
พวกเจ้าหาข้าวไม่เจอหรอก
จะย่อยหรือไม่ย่อย ถ้าไม่ย่อยคืนนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมภาพที่ตัวเห็นมันเรดาร์ประมาณเฟิร์สกับไอ้นั่นกำลังเดินเข้ามา
ย่อย ย่อย
เอาเว้ย
ย่อย
เอ๊ะ
ย่อย
เอ๊ะ
ย่อย
สีย่อยดิ
ย่
ใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์ตอนย่อย
ย่อย จงย่อย เฮ้ยทำไมแม่งมัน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  ย่อย่อยัง โอ้โหหินม่วง
ว้าวสองอันแน่
หินม่วง แม่งได้อะไรนะ
ว้าวสองอันเลยนะ
โชว์ดิ โชว์ดิ โธ่
สองอันเลยนะ
เว้ย แม่งเอาขำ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 มันขำมันขำมันขำมันสมหน้ามันสมหน้ามันขำขำขำเร็วขำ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 ว้าย หุย ว้า
ผมจะหัวเราะท่านที่มันฆ่าซะ
อ่าเรียบร้อย โอเคครับผมมาจบกับเพียงแค่นี้ครับสำหรับ Part สองสำหรับการย่อยของสีแดงครับขอบคุณครับ